เรื่อง ก็หนูอยากเรียกว่าแดดดี๊ ตอนที่ยี่สิบสี่ ครีมพาย ร่างนวลเนียนใต้แสงไฟสว่างจ้า ขลับให้สีผิวขาวกระจ่างมากขึ้น คนสวยของเฮียคิมช่างน่าละมุนไปเสียทุกสัดส่วน คิมหันต์ลูบแผ่นหลังเกลี้ยงเกลาอย่างชอบใจ น้องพายน่ารักไร้ที่ติซะจริงๆ ริมฝีปากหนาคลอเคลียอยู่กับซอกคอหอมกรุ่น น้องพายห่อปากร้องซี๊ดเพราะความซ่านเสียว ตาคู่สวยคลอด้วยม่านน้ำตาอยู่เต็มเบ้า น้องพายมองทะลุร่างสูงไปยังพื้นที่ของห้องทำงานที่เพิ่งเคยเข้ามาเป็นครั้งแรก ทุกอย่างในห้องถูกจัดวางไว้อย่างเรียบร้อย ดูจากพื้นที่แล้วที่นี่คงไม่ได้มีพนักงานเยอะ มากสุดก็ไม่น่าจะเกินสามคน เพราะชุดโต๊ะทำงานมีอยู่แค่นั้น กับอีกหนึ่งโต๊ะใหญ่กลางห้องที่ดูก็รู้ว่าเป็นของผู้จัดการหรือเจ้าของนั่นเอง ส่วนตู้เอกสารไม่ได้มีขนาดใหญ่เหมือนอยู่ในองค์กรใหญ่ๆที่เคยเห็นในหนัง เป็นเพียงชั้นวางเล็กๆอยู่มุมห้อง แฟ้มบางส่วนก็กองวางอยู่บนโต๊ะที่น้องพายยืนพิงอยู่ น้องพาย เฮียขอเตือนนะ ว่าถ้าถูกใครจับก้นอีกอะ เฮียจะลงโทษให้หนักๆ หือ แต่หนูไม่ผิดนะ แล้วตอนเนี้ยเฮียก็ไม่ชอบให้เถียงด้วย มือหนาบีบแรงๆที่บั้นท้ายกลมจนคนตัวเล็กสะดุ้ง เฮียโกรธจริงๆ เสียงดุๆทำให้น้องพายรีบเม้มปากเอาไว้แน่น ตอนนี้ไม่ดื้อกับเฮียคิมน่าจะดีกว่า คนสวยกระพริบตาปริบๆเหมือนสำนึกผิด ซุกศีรษะทุยเข้าที่ซอกคอพร้อมโอบเอวหนาเอาไว้ พูดเสียงอ่อยหวังจะให้คนตัวสูงใจอ่อน หนูขอโทษนะครับแดดดี๊ ไม่ต้องมาอ้อน แดดดี๊ไม่หายโกรธหรอ น้องพายเร่งบีบน้ำตาจนหยดแหมะ คิมหันต์ใจกระตุกเล็กน้อย ถึงจะรู้ทันว่าเนี่ยคือมารยาเด็ก หนูขอโทษแล้วนะ ต้องทำยังไงถึงจะหายโกรธอะครับ ปากเล็กเบ้คว่ำ จากนั้นก็เริ่มสะอื้นออกมาจริงๆ เพราะเฮียคิมยังยืนเฉย ไม่รีบโอ๋อย่างที่คิดเอาไว้ ไม่ต้องร้อง หนูไม่ชอบให้เฮียคิมเป็นแบบนี้อะ เฮียคิมไม่โอ๋เลย ไม่ใช่เฮียไม่โอ๋ เฮีย เฮียแค่อารมณ์ยังไม่ดีอยู่ ช่างเถอะ เมื่อประเมินสถานการณ์แล้วว่าอธิบายไปก็รังแต่จะทำให้ตึงเครียดกันไปก็เท่านั้น คิมหันต์เลยเปลี่ยนกิริยามาทำเป็นอ่อนโยน ท่าทีแข็งกระด้างเมินเฉยหายไปอย่างง่ายดาย แขนแข็งแรง ยกเอาร่างเล็กขึ้นไปนั่งบนโต๊ะ ยกมือขึ้นปาดน้ำตาให้เบาๆ ไม่โกรธแล้วได้ไหมครับ ครับ ไม่โกรธแล้ว โกรธไม่ลงแล้วล่ะ โดนมารยาเด็กเข้าไปเต็มๆขนาดนี้ ยิ้มให้เฮียดูหน่อย น้องพายทิ้งก้อนสะอื้น ก่อนจะค่อยๆฉีกยิ้มบางเบา มือเล็กขยี้ตาตัวเองเพื่อให้น้ำตาหมดไป เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ อะไรหรอ เด็กทะลึ่งมองต่ำในทันที ที่ปวดใจจนร้องไห้เมื่อกี้เหมือนหายเป็นปลิดทิ้ง แววตาใสเป็นประกายระยิบระยับ ร่างกายเปลือยเปล่าแสดงให้เห็นสัดส่วนที่น่ารัก มาพร้อมกับการตอบสนองขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เด็กลามก ลามกกับแดดดีคนเดียว แน่ใจนะ อืม ไม่นับน้องน่านหรอก อันนั้นน่ะแค่ช่วยกันเรียนรู้ เด็กฉลาดอะต้องทดลองและฝึกประสบการณ์นะ คิมหันคิ้วกระตุกเมื่อเห็นตากลมโตหลุบต่ำเหมือนไม่มั่นใจในคำตอบ ลางสังหรณ์บางอย่างของเขาบอกว่าน้องพายต้องไปทำเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับใต้สะดือมาแน่ๆ หวังว่าจะไม่มากเกินไปนะ แค่นึกถึงตัวเองตอนกระทืบคนเส้นเลือดที่ขมับก็ปวดตุบ ไปทะลึ่งใส่ใครอีกหรือเปล่า ไม่ ไม่เคยเลย คนตัวเล็กตอบตะกุกตะกัก ขาเรียวหนีบเข้าหากัน เมื่อนึกถึงเรื่องที่ชวนน้องน่านซน คิมหันช้อนคางเรียวให้เงยขึ้นสบตากับตัวเอง น้องพายทำตาลอกแลกออกมาอย่างมีพิรุธ ปากแดงอย่างคนสุขภาพดีเม้มแน่นเป็นเส้นตรง ใจเต้นโครมครามกลัวโดนจับได้ ใคร อะไร ใคร ไม่มี ใบหน้าจิ้มลิ้มพยายามจะเมินหนี แต่ก็ไม่สามารถทำได้ เพราะถูกมือหนาล็อกเอาไว้แน่น เฮียคิมอย่าทำตาดุสิ แล้วน้องพายไปทำอะไรผิดให้ดุหรือเปล่า แต่ว่า สัญญากับน้องน่านไว้แล้วนี่นาว่าจะไม่บอกใคร หนูไม่ได้ทำผิดเยอะหรอก คิมหันต์กดคางลงต่ำ คิ้วเข้มขมวดหนักขึ้นกว่าเดิม ไม่ทำผิดเยอะ ก็แสดงว่าเคยทำผิดอยู่ น้องพายกรอกตาไปมา คิดหาวิธีเอาตัวรอด จะบอกเฮียดีๆไหม หืม เฮียคิมสัญญาก่อนว่าจะไม่บอกใคร น้องพาย เรียกชื่อน้องเสียงเข้ม เพราะตัวเองก็เริ่มใจไม่ดี ไม่อยากคิดเลยว่าน้องพายไปพลาดพลั้งกับใครที่ไหน เขาจะสติแตกแค่ไหนถ้าเป็นเรื่องจริง บอกเฮียมาเดี๋ยวนี้ หนู หนูแบบว่าแค่ทำเป็นเพื่อนกันเฉยๆ หมายความว่ายังไง ก็แบบ แบบเพื่อนอะ แบบแค่นอนข้างๆกัน แล้ว แล้วก็ แล้วก็อะไร เสียงทุ้มต่ำถามอย่างไม่สบอารมณ์ ถึงจะใจชื้นขึ้นมาบ้างว่าไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวอย่างที่เขาคิด เพื่อนคนเดียวที่นึกออกของน้องพายก็น่านฟ้า คงจะพากันทำเรื่องลามกเอาไว้ มากกว่าชวนกันสั่งซื้อชุดวาบหวิว ก็นอน แล้ว แล้วนอนไม่หลับใช่ปะ แล้วหนูก็เล่า เล่า เล่าเยอะอะ เล่าอะไร เล่าที่เฮียคิมทำ น้องพายยิ้มแหย เป็นแบบนี้คงต้องสารภาพหมดเปลือก เพราะเฮียคิมยังหน้าตึงอยู่เลย ทำไม ก็หนูไม่เคยมีความลับกับนานนี่นะ หลุดปากไปเองจนได้ว่าเป็นน้องน่าน ทั้งๆที่เพื่อนสนิทก็มีอยู่คนเดียว ไม่ได้จะเดายากอะไร แล้วยังไงต่อ ก็ แล้วไง เราก็แบบ แบบ น้องพาย เฮียจะเริ่มหมดความอดทนแล้วนะ หืม แค่จุ๊บจุ๊บ จูบเหรอ อืม แค่นั้นแน่นะ อืม ไม่แน่ แต่ว่านิดเดียวจริงๆนะ แบบ <laughs> คนมีความผิดหัวเราะแห้งๆ คิมหันถอนหายใจยาว เข้าใจธรรมชาติของร่างกายวัยรุ่น และก็โล่งใจที่คนคนนั้นเป็นน้องน่าน จะไม่ทำอีกใช่ไหม อืม ไม่ทำหรอก น้องพายรีบรับปาก ดีแค่ไหนแล้วที่เฮียคิมไม่ดุ ไม่งั้นคราวเนี้ย จะร้องไห้แบบไม่ปลอมเลย ทำกับแดดดี้คนเดียวเลยนะ แน่ล่ะ ลองไปทำกับคนอื่นสิ จะขังเอาไว้ไม่ให้เห็นเดือนเห็นตะวันเลย คัดค่ะ คัดยาวๆเลย คัด เอ็น ซี ในห้องทำงานในเพนท์คลับของเฮียคิมออกไปยาวๆเลย เสียดายแทนมากๆ แต่ก็ต้องเข้าใจนะคะ ถ้าคลิปโดนแบนเหมือนตอนที่สิบ แล้วช่องโดนปิดไปเป็นอาทิตย์มันก็ไม่คุ้ม ถึงบอกไงว่าถ้าทุกคนซื้ออีบุ๊กอะมันยังคุ้มจริงๆ คุ้มมากๆ เพราะ เอ็น ซี เก้า ตอนจุกๆ ตอนพิเศษ สาม ตอนก็ เอ็น ซี ล้วนๆ แค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุ้มแน่นอนค่ะ ทุกคนอยากให้ไปฟังแบบฉบับเต็มกันมากๆเลย เพราะคัดแล้วมันรู้สึกเลยว่าแบบเสียอารมณ์แทนอะ แบบฉากเด็ดๆต้องถูกตัดออกไปหมดเลย แล้วในห้องทำงานคือแซ่บมาก โอ้ยไม่อยากจะสปอยเลย <laughs> ทุกคนเอาอย่างนี้เนาะ คือกลับไปใช้กติกาเดิมก็คือช่องเนี้ยจะลงคลิปทุกสองทุ่ม ถ้าเกิดว่าสองทุ่มของวันไหนไม่มีคลิป แสดงว่าเราไม่ลงแล้ว แล้วก็ทุกคนจะได้ไม่ต้องมารอก่อนล่วงหน้าว่าวันนี้ลุ้นว่าจะลงไหม จะลงไหม ตั้งแต่หกโมงทุ่มนึงอะไรอย่างเงี้ย คือเข้ามาเวลาเดียวเลยก็คือสองทุ่ม ถ้าไม่มีก็คือแสดงว่าไม่ลงนะคะ ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้ชี้แจงให้ละเอียดก่อนหน้านี้ แต่ว่าเราก็ปกติเราก็จะลงประมาณนี้อยู่แล้วเนาะ บางคนก็จะรู้ แต่ว่าบางคนที่เพิ่งเคยเข้ามาฟังอาจจะยังไม่เข้าใจ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ ตอนนี้คัดเยอะไปหน่อย คัดออกไปเกินครึ่งเลย เพราะว่ามัน เอ็น ซี ล้วน อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ